สวัสดีค่ะ วันนี้ YouTube ช่อง Praw Property นะคะ พาลูกค้ามา ดูบ้านค่ะ หลังนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ สองที่จอดรถนะคะ จะอยู่ที่หมู่บ้าน แกรนด์คาสเซิลนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะ ข้อดีก็คือ มีน้อยหลังคาเรือนมากค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น private เป็นส่วนตัวมากๆเลย แล้วบ้านหลังนี้ค่ะ ออยู่ที่ตะวันออกนะคะ ช่วงบ่ายก็คือ มันจะล่มแล้วมันจะทำให้บ้านเนี่ยไม่ร้อนแล้วก็ทำให้ผู้อยู่เนี่ยเย็นด้วยนะคะ บริเวณในบ้าน หลังนี้เนี่ยจะอยู่ตรงข้ามสวนสาธารณะเลยนะคะ จะไม่มีบ้านตรงข้ามนะคะ เดี๋ยวจะแพลนให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นนิติบุคคลนะคะ ตรงนี้จริงๆมันจะเป็นที่กลับรถอะค่ะ แต่ว่าแพลเอารถมาจอดตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะได้ไม่บังหน้าบ้าน หลังนี้ขายอย่างเดียวนะคะ เนื้อที่ เก้าสิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบ ตารางเมตรนะคะ เป็นบ้านพร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ซึ่งจะมีสวน built-in ไว้ด้วยนะคะ จัดสวนแต่งทุกอย่างไว้หมดแล้วเรียบร้อยหลังนี้คือสวยมากๆ ราคาขายที่ตั้งไว้นะคือ แปดล้านห้านะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แล้วก็พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ปกติของหมู่บ้านนะคะ ประตูรั้วเนี่ยจะเป็น แบบปิดเปิดเอาอะค่ะ หลังนี้จะเป็นอัตโนมัตินะคะ ทำเพิ่มไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวแพรวพาเข้าไปดูด้านในนะคะ ตัวประตูบ้านด้านหน้าเนี่ย ตรงนี้ก็เปลี่ยนนะคะ ปกติจะไม่ได้เป็นแบบนี้ อันนี้คือเปลี่ยนใหม่นะคะ อันนี้ก็คือติดวอลไว้นะคะ โคมไฟนี่ก็คือเปลี่ยนหมดนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนรับแขก อันนี้ก็คือทำเพิ่มขึ้นมานะคะ ไปเดี๋ยวแพรพาไปดู ในส่วนของตรงที่นั่งทานข้าวนะคะ ตัวนี้ต่อเติมออกไปเองนะคะ ประมาณ สามแสน ก็คือปกติตอนซื้อบ้านมาเนี่ยมันจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้เลย ตรงเสาเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ ทำเพิ่มออกมานะคะ เป็นโซนนั่งทานข้าว อันนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณเคาน์เตอร์ครัว ห้องน้ำเนี่ยก็ทำใหม่หมดเลยนะคะ เปลี่ยนกระเบื้อง เปลี่ยนสุขภัณฑ์ เปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลย จากบุญถาวรอุดรนะคะ ทั้งหมดทั้งค่ากระเบื้องค่าแรงค่าช่างเนี่ยอยู่ประมาณแปดแสนเฉพาะห้องน้ำสามห้องเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ต่อเติมออกมานะคะ อ่า ตัวนี้ก็ทำเพิ่มขึ้นมานะคะ ชุดเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันเนี่ยจากโฮมโปร ประมาณ แปดหมื่น เพราะว่าตัวนี้เราเลือกเป็นหินอ่อนนะคะ ด้านหลังก็จะมีปั๊มน้ำถังสำรองน้ำ ติดวอลไว้ทั้งหลังนะคะ เดี๋ยวแพรพาขึ้นไปดูชั้นสองค่ะ ตัวแชงกเวียเนี่ย <laughs> เป็นแสนนะคะ อ่ะเดี๋ยวแพรเริ่มจากห้องนอนใหญ่ก่อนนะคะ ที่มีห้องน้ำในตัว อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่ built-in เอาไว้นะคะ ห้องน้ำเนี่ยจะแยกส่วนเปียกส่วนแห้ง ทั้งหมดเลย แล้วก็ ทุกห้องนะคะ อ๋อ นี่ จะมีฉากอาบน้ำแบบนี้ค่ะ ให้ทุกห้อง อันนี้ติดทำเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะพาออกไปดูตรงระเบียงนะคะ ซึ่งจะเห็นวิวข้างนอก คือใครที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้จะรู้เลยว่ามันมันเย็นมาก อันนี้จากชั้นสองนะคะ อันนี้คือบิวทำไว้หมดเลยนะคะ โคมไฟเนี่ยเปลี่ยนทั้งหลัง ขออนุญาตปิดไฟนะคะ อันนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ ด้านบนเนี่ย ตัวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยได้ทั้งหมดนะคะ จะเอาที่นอนออกสองห้องนะคะ ตัวพื้นด้านบนเนี่ยตัวนี้จะเป็น เป็นลามิเนต อันนี้ห้องนอนที่สาม ก็จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ โต๊ะเครื่องแป้ง เตียง โอเคค่ะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะกำลังหาบ้านนะคะ หลังสวยๆใหญ่ๆนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ Praw Property เลยนะคะ เดี๋ยวแพรจะมีเบอร์โทรนะคะ ไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาดูบ้านจริงนะคะ สามารถติดต่อ มาที่ Praw Property ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ